สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทำความรู้จักกับคำสั่งที่มีชื่อว่า Local Modifiable Shape นะครับคำสั่งนี้นะครับมีประโยชน์ยังไงนะครับคำสั่งนี้จะช่วยให้เราสามารถที่จะแก้ไข part ที่เป็นไฟล์มาตรฐานได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นไฟล์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นไฟล์มาตรฐานนะครับ เมื่อเรากดเข้ามา In Place Edit จะทำการเจาะรูเนี่ยโปรแกรมไม่อนุญาตนะครับ เนื่องจากเป็นไฟล์ที่เป็นไฟล์ Family ไฟล์กลางนะครับ ต้องการจะแก้ไขมันนะครับ สามารถทำได้โดยการกดรันคำสั่งที่มีชื่อว่า Local Modifiable Shape ขึ้นมานะครับลองดูนะครับ ผมกดคลิก ชิ้นนี้ นะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้คำสั่งในตัว local shape เนี่ยทำการ chamfer เล็กน้อย เห็นไหมครับ สามารถทำได้นะครับ สามารถกด chamfer ลงไปได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลย กลับกันนะครับในอีกตัวหนึ่งนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ไม่ได้กดใช้คำสั่ง โปรแกรมก็จะไม่อนุญาต ให้มีการทำ fillet หรือ chamfer นะครับ หรือจะเป็นการเจาะรูอะไรก็ตามแก้ไข subtract trim เนี่ยนะครับ ไม่สามารถทำได้เลยถ้าไม่ได้สั่ง Local Modifiable Shape นะครับ และประโยชน์อีกข้อหนึ่งนะครับ ของการใช้คำสั่งนี้ก็คือ คำสั่งนี้นะครับ มันจะไม่โยงไปที่ part หลักนั่นเองนะครับ หลักเป็นยังไงก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับทำให้การแยก Assembly กับ part หลักเนี่ยนะครับ มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ก็เหมาะกับตัว part ที่สำคัญนะครับ ต้องการจะแก้ไขแต่ไม่ต้องการจะให้ part หลักเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลง ก็ใช้คำสั่งนี้เสริมเข้าไปได้นะครับ โอเคนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีครับ